สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิวในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิธีการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยที่ 2 เรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch เป็นการฝึกเขียนคำสั่ง เพื่อให้ตัวละครแสดงท่าทางหรือรูปแบบตามความต้องการของผู้ใช้ Scratch เป็นโปรแกรมกราฟิกที่ช่วยในการฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เราสามารถเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้งานโปรแกรม Scratch ซึ่งเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของกราฟิก และฝึกกระบวนการคิดให้เป็นขั้นตอนอย่างสร้างสรรค์ ตัวอย่างนำข้อความที่กำหนดให้มาเรียงลำดับขั้นตอนการเขียนผังงานให้ถูกต้อง โดยเขียนตัวเลขลงในช่องว่างทางด้านขวามือ ซึ่งกำหนดสถานการณ์ให้ตัวละครพูดคำว่า สวัสดี จากโจทย์เขามีข้อความให้ลูกใส่และมาเรียงขั้นตอนการทำงาน ดังนี้ 1. เริ่มต้นกำหนดข้อความสวัสดีให้แก่ตัวละคร 2. ตัวละครแสดงข้อความว่าสวัสดี 3. มีเสียงเรียกร้องเหมียวเหมียว แล้วก็จบการทำงาน โปรแกรม Scratch เบื้องต้น โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่สามารถสร้างชิ้นงานอย่างง่ายจากการเขียนโปรแกรม เช่น การสร้างนิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้เรียนได้ ภาพเคลื่อนไหว เกม ดนตรี โดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้มาวางต่อกัน และเมื่อสร้างเป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว สามารถนำชิ้นงานไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ 1.1 การเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch 1. เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Chrome หรือ Google Chrome นะจ๊ะ และพิมพ์คำว่า scratch.mit.edu ในช่องที่อยู่ในเว็บไซต์ จากนั้นกดปุ่ม Enter จะปรากฏหน้าต่าง Scratch 2. สามารถสร้างผลงานจากโปรแกรม Scratch ตามความต้องการได้อย่างอิสระ โดยใช้เมาส์คลิกที่คำสั่งสร้าง ในหน้าต่างโปรแกรม จากภาพนะลูก ที่เรามาดูว่าในส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch มีส่วนประกอบหลักอะไรบ้าง 1. แท็บเมนูเครื่องมือ 2. เครื่องมือเวที 3. ข้อมูลเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือก 4. กลุ่มบล็อก 5. บล็อกในกลุ่มที่เลือก 6. พื้นที่การทำงาน 7. เวที 8. รายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน นี่คือหน้าต่างของโปรแกรม Scratch หน้าต่างการทำงานของโปรแกรม Scratch มีส่วนประกอบหลักๆ ดังนี้ 1. แถบเครื่องมือ ก็จะมีปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มแฟ้ม สร้างชิ้นงานใหม่ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณ บันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ แก้ไข เมนูแก้ไข ตั้งค่า บทเรียน บทเรียนที่ช่วยสอนในโปรแกรม Scratch 2. เครื่องมือเวที ปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดเล็กลง ปุ่มปรับเวทีมีขนาดใหญ่ขึ้น ปุ่มเพิ่มขนาดให้ตัวละคร 3. ข้อมูลเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือก ดูตามรูปนะลูก อธิบายตัวละครที่ถูกเลือก และสามารถจะเปลี่ยนชื่อตัวละคร เปลี่ยนขนาดทิศทางการเดิน สามารถเลือกตัวละครฉากหลัง เพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการ 4. กลุ่มบล็อก เป็นบล็อกคำสั่งที่ใช้สั่งงานให้ตัวละครทำงานตามขั้นตอนที่ผู้เขียนโปรแกรมได้ออกแบบคำสั่งไว้ ซึ่งในโปรแกรม Scratch จะแบ่งบล็อกคำสั่งได้ดังนี้ 1. การเคลื่อนไหว ก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบ 19 แบบหัน 15 องศา หันไปหันกลับ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวา ไปที่ตำแหน่ง เดินไปทางซ้ายหรือทางขวา แล้วก็เงยหน้า เงยหลัง ตามลูก ตามคำสั่งบล็อกนะลูก รูปลักษณะก็มีทั้งการพูด การทักทาย การคิด การเปลี่ยน คอสตูม ชุดถัดไปเปลี่ยนจากฉากหลัง แล้วก็มีบล็อกคำสั่งเสียงต่างๆ มีเหตุการณ์ มีการควบคุม แล้วก็มีตัวจับ นี่คือบล็อกคำสั่งที่ใช้ในโปรแกรม Scratch นะจ๊ะ ต่อมาก็จะมีตัวดำเนินการ มีตัวแปร มีบล็อกของฉัน นี่คือ บล็อกคำสั่งต่างๆ ทีนี้มาดูว่าบล็อกคำสั่งมีหน้าที่อะไรบ้าง บล็อกแรกก็คือการเคลื่อนไหว คือกำหนดการเคลื่อนไหวของตัวละคร รูปลักษณ์ การแสดง เช่นการคิด พูด การเปลี่ยนขนาด เสียง การแสดงเสียง เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงดนตรี เป็นต้นนะลูก เหตุการณ์ คำสั่งเริ่มต้นเมื่อคลิกเมาส์ หรือเริ่มต้นสร้างตัวละคร ควบคุม การควบคุม เช่น การวนซ้ำ การตรวจสอบ เงื่อนไข ต่อมาก็ตรวจจับ การรับรู้ เช่น การคลิกเมาส์ การจับเวลา ตัวดำเนินการ ตัวดำเนินการ เช่น บวกหรือลบ ของตัวละครนะลูก ตัวแปร ตัวแปรเช่น การสร้างค่าตัวแปร จะสร้างให้ตัวแปรนี้เดินไปข้างหน้ากี่ก้าว เดินถอยหลังกี่ก้าว กระโดด หรือให้นอน เป็นต้นนะลูก ส่วนบล็อกของฉัน การสร้างบล็อกการทำงานใหม่ ก็จะเป็นหน้าต่าง ที่อยู่ด้านหน้าแล้วนะลูก 5 ในกลุ่มบล็อกที่เลือก บล็อกคำสั่งที่ผู้ใช้งานเลือกใช้เพื่อให้ตัวละครและฉากดำเนินเรื่องตาม ที่ผู้ใช้งานต้องการ 6 พื้นที่ทำงาน ใช้สำหรับวางบล็อกคำสั่ง เพื่อให้ตัวละครทำตามคำสั่งที่ผู้ใช้งานต้องการ 7 เวที ใช้แสดงการทำงานของสคริปต์ เสียง หรือฉากได้ 8 รายงานการตัวละครเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน รายงานที่ใช้ในตัวละครและเวทีที่ใช้อยู่ที่ปัจจุบัน จ้ะ จากการเขียนโปรแกรม Scratch เบื้องต้น ลูกๆสามารถ จะโหลดลง โน้ตบุ๊ก ลูกก็สามารถทำได้ นะจ๊ะ ลองเล่นกันดู ทำไม่ได้หรือได้ยังไง บอกด้วยนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้ก็มีภาระงานของลูก วันนี้นะจ๊ะ ก็คือให้ลูกทำแบบฝึกหัด 2.1 ในหน้าที่ 38 แบบฝึกหัด 2.2 หน้าที่ 39 แบบฝึกหัดที่ 2.3 หน้าที่ 40 ไม่เยอะนะจ๊ะ อย่าเพิ่งตกใจ มีเฉลยท้ายคาบนะจ๊ะ จ้ะมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ 38 แบบฝึกหัดที่ 2.1 พิจารณาภาพต่อไปนี้หากใช้บล็อกคำสั่งนี้สั่งงานในให้ตัวละครทำงานจะเกิดการทำงานอย่างไร ข้อที่ 1เขาให้บล็อกคำสั่งมาเมื่อคลิก วนซ้ำตลอด ก็คือ วนรอบ1วินาทีแล้วก็ชุดถัดไป ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตัวละครจะมีการขยับขาไปมาเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหว ที่พร้อมเดิน ข้อที่ 2 ลูก เมื่อคลิก แล้วก็เล่นเสียงแมวจนจบ แบบนี้3ครั้ง ผลที่ได้ก็คือตัวละครจะมีเสียงร้องเหมียวเหมียว3ครั้ง เดี๋ยวมาดูต่อในบล็อกที่ข้อที่ 3 กันนะลูก บล็อกก็คือเมื่อคลิก และกำหนดขนาดให้ 200% ก็คือหมายถึงผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตัวละครจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 4 ลูก เมื่อคลิก แล้วก็วนซ้ำ วนซ้ำตลอด เล่นเสียง ดัก จนจบ เปลี่ยนเอฟเฟกต์คือ ให้แพนเสียงซ้ายขวา ทีละ10ก็คือผลที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวละครจะมีเสียงเป็ด ร้องเป็นจังหวะหลายๆรอบ นะจ๊ะ ที่มาดูต่อในแบบฝึกหัดที่ 2.2 ในหน้าที่ 39 พิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วนำเครื่องหมาย จากภาพที่กำหนดให้ ก็ให้ ปุ่มต่างๆมานะลูก ที่ 1 ก็คือส้มต้องการเปลี่ยนภาษาในโปรแกรม Scratch จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย จะต้องใช้เครื่องมือ หมายเลขใด ข้อนี้ตอบหมายเลข 4 นะลูก 2. อ้นต้องการเริ่มใช้งานโปรแกรม Scratch ที่ตนเองเขียนไว้ จะต้องใช้เครื่องมือ หมายเลขใดคำตอบคือหมายเลข 1 ปักธงสีเขียวนะลูก 3. แตงโมต้องการขยายขนาดของการนำเสนอชิ้นงาน ในโปรแกรม Scratch จะต้องใช้เครื่องมือหมายเลขใด ข้อนี้ตอบหมายเลข 3 นะจ๊ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ หมายเลข 5 เจ้าค่ะ คือขยายนะลูก 4. แก้วต้องการหยุดการทำงานของโปรแกรม Scratch จะต้องใช้เครื่องหมายหมายเลขใด หมายเลข 3 จ้ะ ข้อที่ 5 สายน้ำต้องการเปลี่ยนตัวละครในโปรแกรม Scratch จะต้องใช้เครื่องหมายหมายเลขใด ข้อนี้ตอบหมายเลข 2 จ้า ในแบบฝึกหัดที่ 2.3 ในหน้าที่ 40 พิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วเติมข้อความให้สอดคล้องกับตัวเลขในหน้าต่างของโปรแกรม Scratch มาดูกันนะจ๊ะว่า หมายเลข 1 คือ แท็บเครื่องมือลูก 2 เครื่องมือเวที หมายเลข 3 ข้อมูลเวที 4 กลุ่มบล็อกลูก 5 บล็อกในกลุ่มที่เลือก 6 พื้นที่ทำงาน 7 เวที 8 รายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันจ้า ทำกันได้ไหมลูกๆ เสร็จแล้วส่งถ่ายในห้องกลุ่มด้วยนะจ๊ะ ให้biwดูด้วย วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคาบต่อไป สวัสดีจ้าเด็กๆ